ผู้ชมคะเรื่องของสถานีมีดีมาบอกวันนี้เป็นโครงการดีๆที่อยากจะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะผู้ที่ร่วมพูดคุยกับเรานะคะก็คือคุณกิ่งกร นรินทรกุล ณ อยุธยานะคะเป็นรองผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เก๋
ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งเป็นมาสคอตเป็นพี่เต่านะคะพี่เต่ากินเปลี่ยนโลกนะคะสำหรับพี่เต่าเนี่ยเดี๋ยวหันหลังโชว์นิดนึงค่ะเอาเบาเบาเบาเดี๋ยวชนกะปิกระเด็น
เต่าพิเศษ เต่าพกครก
<laughs> ค่ะ
<laughs> เอามาทำไม
ทำไมล่ะคะทำไมพี่เต่าต้องพกครกมาด้วย
คือเริ่มต้นกระบวนการกินเปลี่ยนโลกของเราเนี่ยพวกเราได้รับแรงบันดาลใจจากขบวนการ slow food จากประเทศอิตาลีนะคะที่มีการแผ่ขยายเรื่อง slow food ไปทั่วโลก เราก็มานึกถึงว่าเฮ้ยหอยทากมันก็ไม่ค่อยบ้านๆเราเท่าไหร่
ค่ะ
ทางภูมิภาคเราเนี่ยเต่า
อืม
ใช่คุ้นเคยกว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องแทนความช้าแล้วที่สำคัญเต่าบ้านเราเนี่ยเป็นอายุยืนด้วยถ้ามองในแง่ของความเชื่อนะก็คือเราทำอะไรที่ไม่ต้องเร่งรีบมากแล้วก็อายุยืนแล้วมีครกด้วย
ค่ะ นั่นสิคะ
เพิ่มความเป็นไทยไปอีกคือต้องสังเกตว่าในครัวไทยทุกๆครัวไทยเนี่ยจะมีครก นั่นก็คือสื่อให้เห็นเรื่องของว่าทำอาหารไทย
ค่ะ
ในทุกภูมิภาคด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ดีแล้วกับโครงการกินเปลี่ยนโลกครั้งที่สองนี่เป็นมาเป็นไปยังไงคะ
เราใช้ชื่อธีมเวอร์ชัน2ว่าเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ค่ะ
ก็คืออยากจะชวนคนมาทบทวนเรื่องรสชาติที่เป็นรสชาติของอาหาร ที่มีหลักๆก็คือ4รสแล้วก็พบว่าทุกวันนี้เวลาเรากินรสชาติอาหารพวกนี้เนี่ย มันไปอยู่เป็นผงเป็นขวด
ซอง
เป็นซองเป็นสำเร็จรูปเป็นก้อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้มันทำให้เรา ไม่แทบไม่รู้รสจริงๆของมันว่าเฮ้ยมันเค็มมันเค็มเท่าไหร่มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวหนักขนาดไหนมันหวานมันหวานหนักขนาดไหน
อื
แล้วหวานเปรี้ยวเค็มมันเนี่ยมันมาจากอะไรได้บ้างแล้วส่วนใหญ่เนี่ย
ม ค่ะ
ในว่าทำอาหารไทยแต่เดิมเนี่ย มันก็จะมี ความหลากหลายของความเปรี้ยวความเค็ม
อืม
นี่เช่น
ความหวาน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับระบบนิเวศขึ้นอยู่กับท้องถิ่นแล้วก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาล
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราทิ้งพวกนี้ไปหมดละลงซองหมด
หมายความว่าเรากินสะดวกเกินไปจนทำให้บางทีเนี่ยไม่รู้ที่มาของความหวานความเค็มนะคะตามธรรมชาติว่ามาจากไหนวันนี้ก็เลยเอามาโชว์บางส่วนนะคะมีอะไรมาบ้างคะพี่เก๋
ใช่ ค่ะ ค่ะ มุมนี้นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่มุมนี้นี่คือเปรี้ยวหวานมันเค็มคือจริงๆแล้ว
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติค่ะแต่ว่า
เอายกตัวอย่างถ้าหวานมีมาจากอะไรบ้างหนึ่ง
หวานน้ำตาลโตนด
อ
น้ำผึ้ง
หวานน้ำผึ้งนะคะ
ืม
ดิฉันเห็น
หวานน้ำตาลอ้อย
ค่ะ
แล้วก็มีหวานพวกจาก ต้นจากก็มี
อ๋อ
จากอะคะ
นี่
น้ำหวานนะคะ
อ๋อ
แล้ว
แล้วเปรี้ยวล่ะคะ
เปรี้ยวนี่ก็จะมีจากน้ำส้มโหนดน้ำส้มมะพร้าวเปรี้ยวมะขามเปียกนะคะอันนี้คือเปรี้ยวที่เก็บไว้ได้นานนะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเปรี้ยวสดๆก็เปรี้ยวมะนาวส้มจี๊ด
มะนาว
มะนาว
ตะลิงปิงมะดันมะอึกเอานะ
เยอะนะคะ
ซึ่งไอ้ความเปรี้ยวแบบนี้ก็คือหน้ามะนาวแพงคุณก็ไม่ต้องกินมะนาว
ไปทานมะขามเปียก
คุณก็ไปกินส้มจี๊ดคุณไปกินอะไรพวกนี้คือมันมีของแทนกันได้ตามฤดูกาลหมุนเวียนกันไปแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยพวกเรา
มาดันไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปหมดละ
อืมค่ะ
พอการกินไปเนี่ยการเพาะปลูกความหลากหลายของระบบพันธุกรรมมันก็ไปด้วยเหมือนกัน
อื
อ๋อพี่น้อง
นะคะ
ม
เกษตรกรก็จะวิ่งตามผู้บริโภค
ก็คือถ้า มันคือเขาอาจจะทำกินเองนะคะทุกวันนี้ยังพอหาให้กินได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ถ้าจะหากินในท้องตลาดไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่มีคนกินก็คนเขาก็ไปเอามา
ค่ะ
คือคนไม่ซื้อ
ขาย
อื
เขาก็ไม่รู้จะปลูกมาขาย
ม
ใช่มันก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆอะค่ะไอ้ของพวก
ยังไง
ค่ะ
เนี้ย
ภายในงานนอกจากส่วนการที่จะทำให้เรารู้แล้วว่าการชิมแบบสี่รสตามธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเนี่ยมีส่วนไหนอีกคะอย่างซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้าง อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะชวนกันคิดเรื่องของซุปเปอร์มาร์เก็ตประชาชน
ค่ะ
ก็คือเป็นที่รวมสรรพสินค้าอาหารที่เป็นของประชาชนคือเรานำเสนอแนวความคิดเรื่องของเขาเรียกว่า food co-op คือสหกรณ์ผู้
ค่ะ
ค่ะ
บริโภคอาหาร
อืม
ซึ่งในต่างประเทศขณะนี้มีเยอะมากเราเอาตัวอย่างมาให้
ค่ะ
ค่ะ
ดูมีข้อมูลนะคะแล้วก็พยายามแชร์ให้เห็นว่าถ้า
ค่ะ
ผู้บริโภคต้องการกินของดี ผู้ผลิตต้องการผลิตของดีแต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเพราะถ้าขายรวมเข้าไปที่ตลาดใหญ่เนี่ยมันก็
เขาไม่ซื้อแล้ว
เหมือนกันไปหมดแยกแยะไม่ได้
ค่ะ
ก็คือเท่าที่พวกเราทำงานผ่านมาคือว่าเวลาเราคุยเรื่องอาหารไม่ปลอดภัยผู้บริโภคก็จะถามเราว่าเราจะหากินที่ไหน เวลาเราไปคุยกับผู้ผลิตบอกว่าเฮ้ยเราช่วยกันลดละเลิกลดต้นทุนด้วยนะลดละเลิกการใช้สารเคมีที่อาจจะเป็นอันตรายตกค้างกับธรรมชาติกับตัวเองกับคนกิน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกทำได้หมดแหละแต่จะให้ไปขายที่ไหน
ค่ะ อื
อันนี้ต้องตอบโจทย์ให้ได้
ม
นี่โจทย์ก็คือถ้าเราผู้บริโภคเองต้องลุกขึ้นมาจัดการตัวเองด้วย
ค่ะ
ผู้ผลิตเองก็อาจจะมาพบกันครึ่งทางก็คืออาจจะมาจัดตั้งสหกรณ์ทำอะไรด้วยกันอาจจะมีระบบสั่งซื้อล่วงหน้าจ่ายเงินล่วงหน้าซึ่งแนวความคิดพวกนี้เราอยากจะพัฒนาแล้วก็เลยนำเสนอเป็นตัวอย่างว่ามันมีของกินดีๆผู้ผลิตที่ยังผลิตดีๆเนี่ยยังมีอยู่
อ่า ค่ะ
น่า
และยินดี
ค่ะ
สนใจ
ที่จะผลิตเพิ่มถ้ามีคนต้องการเพิ่ม
ค่ะแล้วในงานมีอาหารสดให้ชิมไหมคะเพราะเราเห็นวัตถุดิบแบบนี้เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเอาไปต้มผัดแกงทอดจริงแล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ขายก็ได้ค่ะ
มีชุมชนที่เป็นผู้ผลิตแบบนี้นะคะยัง
ค่ะ
มีอาหารแบบ ที่เรียกว่าเป็นอาหารที่มาจากระบบตามฤดูกาลระบบธรรมชาติอยู่เนี่ยประมาณ19จุด
มาสาธิตให้ดู
มาให้ มาขายค่ะ
มาสาธิตแล้วมาขาย
มาสาธิตให้ดูแล้วก็
ได้
ค่ะ
ขายในราคาที่ก็โอเคค่ะกินกันได้ก็คือเป็นอาหารปลอดภัยมั่นใจได้แล้วก็ได้พบกับผู้ผลิตโดยตรงจากทุกภาคนะคะจากภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็มาคุยกันมาหาความรู้กับผู้ผลิตได้เลยว่าวิธีการเลือกอาหารที่ดีจะเป็นยังไง
ค่ะ
ดีจังเลยนะคะ
นะคะ
งานของเราจัดวันศุกร์ที่2ถึงวันอาทิตย์ที่4 สิงหาคมกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ เที่ยงถึง 2 ทุ่มค่ะ
โอ้โหสบายเลยเที่ยงถึง2 ทุ่ม
ก็ไปเดินช้อปปิ้งไปชิมไปกินไป นั่งคุยฟังเพลงนะคะแล้วก็ไป
มีดนตรีด้วย
มีอีกซุ้มหนึ่งนะคะซุ้มเรื่องนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ร้อนมากก็คือเรื่องข้าว
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีซุ้มเรื่องข้าวด้วยว่าเส้นทางของข้าวจากแปลงสู่ปากเป็นยังไงบ้างมีเส้นทาง
อืม
2-3 แบบ ให้ได้เรียนรู้กัน
ค่ะ
ถ้าใครยังค้างใจเรื่องข้าวก็เชิญไปที่ซุ้มเรื่องข้าวได้นะคะ
จะได้หายค้างใจกัน
ค่ะ
นะคะสถานที่จัดงานของเราก็คือที่
ค่ะ
ที่สวนสันติชัยปราการค่ะ
ก็คืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ตรงเขาเรียกป้อมอะไรเอ่ย ค่ะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่า
ค่ะแถวแถวถนนพระอาทิตย์นะคะ
ค่ะ ก็คืออยากจะเชิญชวนไปชมไปชิมไปคุยไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็แต่ที่สำคัญนี้ให้พกพาอุปกรณ์การกินไปด้วยนะคะ
เช่น
ปิ่นโตกล่องข้าวช้อนแก้วน้ำขวดน้ำนะคะพกของตัวเองไปจากบ้านเพราะว่าในงานเราจะไม่ใช้โฟม
ค่ะ
เราจะเตรียมจานสังกะสีและช้อนแล้วเราก็เตรียมคนล้างแต่ว่าถ้าจะช่วยลดงานพวกเรา
อืม
เราก็จะยินดีถ้าพกพาอุปกรณ์การกินไปเองนะครับ
ค่ะ
ดีน่าสนุก
ลดขยะนะคะ
ค่ะ นะคะแนะนำให้ใช้ขนส่งมวลชนด้วยนะคะที่จอดรถจะ
ค่ะ
ใช่
ได้ไม่มีปัญหาด้วยนะคะ
หรือไปทางเรือก็ได้
อืม
ใช่ใช่แล้วที่จอดรถที่นั่นหาได้เหมือนหาทองอะค่ะคือ
ค่ะ
หายากมาก
หายากนิดหนึ่งนะ
ต้องบอกไม่มีเลยมั้งคะ
ใช่ค่ะแต่ยังไงก็ตามงานนี้เป็นงานที่ดีนะคะ 2-4 สิงหาคมที่สวนสันติชัยปราการตั้งแต่เที่ยงจนถึง 2 ทุ่มนะคะมีทั้งความรู้มีทั้งความเพลิดเพลินใจมีสินค้าให้จับจ่ายกลับบ้านด้วยแล้วก็สินค้าเหล่านั้นความรู้เหล่านั้นก็ดีกับชีวิตของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
กินเปลี่ยนโลกนะคะอันนี้ก็คือครั้งที่2แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยนะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะไปกันให้ได้นะคะและก็อีกงานหนึ่งค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่เราจะทำเพื่อแม่ของเรานะคะเนื่องในวันแม่ที่จะมาถึงเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาติดตามกันค่ะ
อีกครั้งกับความประทับใจที่ไทยพีบีเอส มอบให้ มหกรรมทอล์กโชว์ร่วมใหม่ตอนผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ สุขสนุกกับโย่งพวงนง สุบุญเลี้ยง อาจารย์จตุพลชมพูนิช สุขใจกับพระชายกลางอภิยาโนและววชิระเมธี สุขกายกับบริการตรวจสุขภาพและทด